งนอ้ายจอด พ่อนี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับโมช่องโมมากินชาแนลนะคะ วันนี้ค่ะโมได้มีโอกาสตามพ่อมาทำงานนะคะ ช่วงนี้พ่อโมขับรถสิบล้อค่ะ ก็เลยอยากมาดูว่าพ่อวิ่งรถสิบล้อยังไงแล้วก็ตักดินยังไงนะคะ เพราะว่ารถมันใหญ่มันน่ากลัว แต่ว่าพ่อก็สามารถขับได้นะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของโมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นรถคนอื่นนะคะ คือตอนนี้ดินได้เต็มรถ10ล้อแล้ว ก็กำลังเคลื่อนที่ที่จะไปยังจุดมุ่งหมายค่ะ ตอนนี้แมคโครก็เริ่มขุดดินนะคะ แล้วก็ตักใส่รถ10ล้อค่ะ มองไกลๆไม่เหมือนรถของเล่นเลยนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วรถคันใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นรถ10ล้อหรือว่ารถแมคโคร ค่ะโมขอพูดตามลักษณะคนที่ไม่เคยเห็นการทำงานของรถประเภทนี้นะคะ รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากค่ะ
ฮะ ทำไมอะ
โอ้ จากที่โมเห็นนะคะ เขาตักกันประมาณ 12-14 ตักเลยนะคะ โอ้โห รถแมคโครนี่แบบสุดยอดจริงๆเลย ตักดินแบบโอ้โห เต็มที่ตักเลยอะ ซึม ดินลงไปแล้วค่ะ แงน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  ตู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  ซึม <laughs> และตอนนี้โมก็ตามรถสิบล้อมานะคะ ว่าเขาจะเอาดินไปลงที่ไหนแล้วก็ลงยังไงนะคะ โมไม่เคยเห็นค่ะ เลี้ยวแล้วจ้า คันนี้คือรถพ่อของโมเองแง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 ง สำหรับทางที่มานะคะ ก็เป็น ดินค่ะ เป็นทางดินนะคะ ตอนนี้พ่อก็เลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ ก็ถึงจุดหมายแล้วค่ะ เป็นบริเวณอยู่ริมคันนานะคะ เป็นบ้านคนค่ะ เลี้ยวมาแล้วจ้า พื้นที่ก็ไม่แคบมากแล้วก็ไม่กว้างมากนะคะ นี่ค่ะ ยืนดูกันเต็มเลย ทำการถอยแล้วค่ะ แงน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 มีคนโบกรถด้วยนะคะ แงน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  อ้ายจอด
นี่นะรถ
และมีเหตุการณ์สำคัญนะคะ นั่นก็คือรถเกือบถอยตกไปริมคันนาเลยนะคะอ้ายลงแล้วค่ะ
ให้แม็กไป
จะรอดูนะคะว่าพ่อจะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไงนะคะ เพราะว่าพ่อก็เพิ่งขับรถได้ไม่นานนะคะ ตอนนี้แม็กก็เริ่มไปช่วยพ่อแล้วนะจ๊ะ ช่วยแก้ปัญหา
<laughs> ไม่เขาไม่ค่อยได้จับอะปกติไอ้คนนั้นเขาขับไง เนี่ยใช่แล้วไปธุระพ่อเลยมาขับให้
ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยนะคะ โดยการ
ดอนดูค่ะ
ใช้ไม้นะคะ มายันเบรกช่วยอีกทีหนึ่งนะคะ
ใกล้ๆใกล้
นี่ เทไปแล้วค่ะ โอ้โห ซึมลงไปเลยนะคะ พ่อเรานี่เท่เหมือนกันนะเนี่ย
อ๋ออยู่ตรงร้านดู
ๆค่ะ
อยู่ตรง เข้าไปลึกไหมหรอบ้าน
2 กิโลค่ะ
เหรอ
เป็นร้านค้าค่ะร้านค้า
เออดินในนี้ดีหน่อยว่า
ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โมทำคลิปต่อๆไปค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการวิ่งรถ10ล้อค่ะ ตั้งแต่การนำดินมาแล้วก็เทดินลงพื้นที่นะคะ ตอนนี้พ่อก็กำลังจะขับรถกลับไปเอาดินอีกนะคะ
เออ ไป
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ